นี่สวัสดีครับ เนี่ยบังฝุ่นเฮ้ย บังฝุ่นหรือเพิ่มฝุ่นก็ไม่รู้ เนี่ยช่างแพ็คช่างแพ็คติดตั้งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดหน่อยก็แจ่มแล้วเนี่ย
อัน
นี่
เรือว่านในถนน
สีก็เสร็จเรียบร้อยครับไฟก็เสร็จเรียบร้อยครับ ท่อ เรียบร้อยตั้งศูนย์เรียบร้อย เหลือแต่ล้อครับ เอาล้อใหม่มาใส่ก็เรียบร้อย เฮ้ยโทรศัพท์ใครตกเนี่ย โง่ เมื่อวานนี้ ไปทดสอบนี่โหยไอ้ช้างเก่งเหยียบจน จะปลิวเลยอ่ะโห ล้อมันจะหลุดหายนะ โอ้ภายในนี้มีธงด้วย เดี๋ยวเอาธงมามัดตรงนี้ นี่กระจก ไฟ ตุ๊กตา อืม
อืม เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวก็เป็นไข้อีกจะไปกินเยอะแล้วมะม่วง
นี่สวย
วันนี้ ชอบไข้วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
อ๋อสติกเกอร์ยังไม่ติดเนี่ยข้างหลัง ข้างหน้าด้วย
อันนี้ไปใส่นี่ ล่องไปไหนนี่
น้องน้ำขุ่น
อันนี้ล่องไปใส่นี่
นะ
ตะโกบ
เคน โอ้ ตอนแรกชอลก้นละละละมัดชอล มัดชอลตั้มมัดชอลตั้มโอ้ เนี่ยท่อครับจากร้านเอกท่อซิ่งครับ อ่านี่ครับเบอร์โทรร้านทำท่อครับ สนใจท่อก็โทรสั่งได้เลยครับ มีทุกแบบครับท่อรถไถท่อแฝดท่อรถพ่วง เทอร์โบก็มีครับ โทรสั่งกันได้เลยครับมีบริการส่งถึงบ้านเลย แล้วก็ไอ้ท่อปู้ติดรถไถอ่ะก็มีอ่ะ อันนี้ก็ทดสอบผ่านไปแล้วครับแต่ว่า ขับไปเล่น จะขับดูอะ รอรอยางครับยางไม่มาส่งฮะก็เลยรอยางก่อนเนี่ย อืมสนุกใหญ่เลยเอา โอ้ย เฮ้ย แหมขับเล่นครับ เร็วดีครับคันนี้ จึ๊บจึ๊บเลย มีอะไรครับขับมาเก็บมะม่วงไปกินนะ เราเรียกว่ามะม่วงกะล่อน มะม่วงอ่ะกะล่อนแต่คนนะไม่กะล่อนนะครับ คนจริงใจครับผม แหมเร็วดีครับไล่เบากันเลยกันนี้ครับ น้ำหนักอาจจะไม่หนักเท่าไหร่ครับ เน่ง
ฮะ
หยิบเน่ง
เป๊ะราศีวัด <laughs> กูไม่สบายดี
ยี่รถบอลรุ่นเบสไว
<laughs> ไป
ขับรถมากินมะม่วงครับแล้วก็กลับ โอ้ควายบักตู้ ถึงอู่แล้วได้มะม่วงแล้ว แค่นี้เลยครับ
มีมาได้ด้วย
ลา ฮะ จ้ารถ โอเคครับก็ฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ